ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์อาร์เซนอล เริ่มต้นกันที่ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงในรอบน็อกเอาท์ของรายการฟุตบอลยุโรป ไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกหรือยูโรปาลีกมันจะเป็นบทหนังฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนี้เลยก็ว่าได้ นั่นคือการโคจรมาเจอกันของมิเกล Arteta นายใหญ่ของอาร์เซนอลกับอาจารย์ของเขา Pep Guardiola ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับ นี่คือเรื่องราวของศิษย์ผู้ที่เคยได้รับความไว้วางใจสูงสุดจากอาจารย์ จนถึงขั้นที่ถูกมอบหมายให้ดูแลทีม ในวันที่ต้องเจอกับทีมเก่าของตัวเองเลยทีเดียว ปฐมบทแห่งความสัมพันธ์ จากเพื่อนร่วมวงการสู่ผู้ช่วยมือขวา ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงวิธีการทำงานของ Arteta ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เราต้องมองย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ ระหว่างโค้ชทั้งสองคนนี้ก่อนครับ ความจริงแล้ว เป๊ปและ Arteta เนี่ย พวกเขาเคยติดต่อกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ถึงแม้จะไม่ได้ทำงานร่วมกันในตอนแรก ทั้งคู่เคยเป็นผู้เล่นที่บาร์เซโลนามาก่อน แต่ที่น่าสนใจคือ ตอนที่ Arteta มาค้าแข้งอยู่ที่ลอนดอนกับอาร์เซนอล เขาดันพักอาศัยอยู่ในย่านเดียวกับเปเร่น้องชายของเป๊ปด้วย โลกกลมมากๆใช่ไหมครับ แต่จุดที่เป๊ปเห็นแววของ Arteta ชัดเจน มันย้อนไปถึงปี สองพันสิบสอง ตอนนั้นบาร์เซโลนาของเป๊ปจับฉลากเจอเชลซีในรายการแชมเปี้ยนส์ลีก เป๊ปก็เลยยกหูโทรศัพท์หาเพื่อนเก่าคนนี้ เพื่อขอความคิดเห็น ขอคำปรึกษา ขอวิเคราะห์คู่แข่ง ซึ่งสิ่งที่ Arteta วิเคราะห์และให้คำแนะนำมา มันทำให้เป๊ปประทับใจมากๆ ถึงขนาดที่ว่าเป๊ปเกือบเอาไว้ในใจเลยว่า ถ้ามีโอกาสเขาต้องขอคำปรึกษาจาก Arteta บ่อยๆ แน่ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่การที่โค้ชระดับเป๊ปที่เป็นที่ยอมรับในวงการฟุตบอลโลก โทรมาขอคำแนะนำเรื่องแท็กติก นั่นแสดงว่า Arteta มีของอยู่ในตัวมาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะแขวนสตั๊ดเสียอีก แล้วจุดเปลี่ยนที่แท้จริงก็มาถึงในฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ตอนนั้นเป๊ปคุมทีมบาเยิร์นมิวนิกและต้องเจอกับอาร์เซนอลของ Arteta ในแชมเปี้ยนส์ลีก พอจบเกม Arteta ก็ได้มีโอกาสพูดคุยอย่างจริงจังกับเป๊ปในโซนของผู้เล่น Arteta เล่าถึงบทสนทนานั้นว่า เราคุยกันดีมากๆ และตอนท้ายเขาก็บอกผมว่า เขาอยากทำงานกับผม ถ้าเขาต้องย้ายมาอังกฤษ พอ Arteta ตัดสินใจแขวนสตั๊ดเขาก็ไม่รอช้าครับ เขายกหูโทรศัพท์หาเป๊ปทันที แล้วถามประโยคเด็ดว่า งานนั้นยังว่างอยู่ไหม เป็นอันว่าเราได้เห็น Arteta เดินทางสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ในเดือนกรกฎาคม สองพันสิบหก ทันทีที่เขาก้าวลงจากสนามในฐานะนักเตะ อันที่จริงมันมีเรื่องราวส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ Arteta เคยตกลงกับภรรยาของเขาที่เป็นนักแสดงไว้ว่า ในช่วงที่เขาเล่นฟุตบอล เธอจะดูแลเรื่องในบ้าน แต่เมื่อเขาเลิกเล่น เธอจะกลับไปทำตามความฝันของตัวเอง ซึ่งตอนนี้ภรรยาของเขาก็อยู่ที่ลอสแอนเจลิสพร้อมกับลูกๆ สถานการณ์นี้มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบที่สุด แต่ Arteta ก็เรียนรู้ที่จะจัดการกับมันให้ดีที่สุด นี่แหละครับ ชีวิตโค้ชระดับท็อปที่ต้องมีการเสียสละหลายอย่าง ห้องเรียนเป๊ปที่เอติฮัดสเตเดียม ที่นี้เรามาดูว่า Arteta ได้เรียนรู้อะไรบ้างในฐานะมือขวาของเป๊ปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ เขาเล่าว่าเขาหลงใหลอย่างที่สุดในจริยาบัญญาในการทำงานของเป๊ป สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ ความสามารถของเป๊ปในการถ่ายทอดความคิดของตัวเองไปยังผู้เล่น และที่สำคัญคือทำให้ผู้เล่นเชื่อมั่นว่าความคิดเหล่านั้นมันจะประสบความสำเร็จ Arteta บอกว่ามันเหลือเชื่อมากที่เป๊ปสามารถทำให้สิ่งที่ซับซ้อนที่สุด ดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายดายและตรงไปตรงมา การจะเข้าถึงนักฟุตบอลในลักษณะนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากมาก นี่คือบทเรียนสำคัญที่ Arteta ได้ซึมซับไปเต็มๆ ว่าการสื่อสารต้องชัดเจนและเรียบง่าย ถึงแม้แท็กติกจะล้ำลึกขนาดไหนก็ตาม มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับวิธีการเริ่มต้นของเป๊ปที่ซิตี้ครับ วันแรกที่เป๊ปลงคุมการฝึกซ้อม เขาเรียกผู้เล่นทั้งทีมมาอยู่บนสนาม แล้วบอกพวกเขาอย่างชัดเจนว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้จะทำแบบนี้เมื่อเรามีบอล และจะทำแบบนั้นเมื่อเราไม่มีบอล และสิ่งที่เหลือเชื่อคือ ผู้เล่นทุกคนเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าพวกเขาจะเล่นกันอย่างไร การพูดคุยครั้งนั้นกินเวลาแค่ สิบห้า นาที แต่ใน สิบห้า นาทีนั้นแหละครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้อาณัติของเป๊ปก็ได้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ ทุกคนรู้ว่าบทบาทของตัวเองคืออะไร เป๊ปยังอธิบายด้วยว่า บางครั้งพวกเขาอาจจะปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นบ้าง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยตรงนั้นตรงนี้ ขึ้นอยู่กับว่าคู่แข่งจะโจมตีและป้องกันอย่างไร แต่โดยพื้นฐานแล้ว ฟุตบอลของพวกเขาจะเหมือนกับที่เขาเพิ่งพูดไปทุกประการ มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถต่อรองได้ หรือ non-negotiable นั่นเอง Arteta เสริมว่า ทุกคนเคยดูบาร์เซโลนาและบาเยิร์นที่เป๊ปคุมเล่นมาก่อน และเป๊ปก็ยืนยันว่าปรัชญานี้จะดำเนินต่อไป เขาแสดงวิดีโอให้ผู้เล่นดู และยังคงพูดคุยอธิบายแนวคิดของเขาอยู่ตลอดเวลา มันชัดเจนว่าไม่มีการย้อนกลับไปแนวทางเดิม พวกเขารู้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปจะเป็นอย่างไร และทั้งหมดนี้ใช้เวลาแค่ สิบห้า นาที นาทีเท่านั้น ตรงนี้เราต้องหยุดคิดนิดหนึ่งนะครับ การสร้างทีมที่ยิ่งใหญ่ ให้เข้าใจปรัชญาฟุตบอลที่ซับซ้อนได้ภายใน สิบห้า นาทีนี่ มันไม่ใช่แค่การโค้ช แต่มันคือการโน้มน้าว การเป็นผู้นำ และการสื่อสารระดับเทพเลยทีเดียว เป๊ปก็เหมือนจิตรกรที่สเก็ตช์ภาพใหญ่ลงบนผ้าใบในพริบตาเดียว และ Arteta ก็ยืนอยู่ตรงนั้นดูทุกรายละเอียดของการสร้างสรรค์ บทบาทของ Arteta ผู้ช่วยที่ใกล้ชิด และนักวิเคราะห์เชิงลึก บทบาทของ Arteta ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วยที่ยืนดูเฉยๆ แต่เขาคือบุคคลสำคัญที่ต้องทำงานใกล้ชิดกับผู้เล่น Arteta มักจะทำงานแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง กับผู้เล่นบ่อยครั้ง หน้าที่หลักคือช่วยให้พวกเขาเข้าใจแนวคิดหลัก หรือให้คำแนะนำที่จำเป็น เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการเล่นของพวกเขา เขาอธิบายว่า มันสำคัญมากที่ฝ่ายบริหารต้องมีการติดต่อกับผู้เล่น และเป๊ปไม่มีเวลาที่จะใช้เวลากับผู้เล่นทั้ง ยี่สิบสี่ คนทุกวัน ดังนั้น Arteta จึงเป็นตัวกลางที่สำคัญมาก มันเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ผู้เล่นต้องรู้สึกสบายใจ ที่จะบอกกับทีมโค้ชว่าพวกเขาคิดว่าพวกเขาต้องปรับปรุงอะไรบ้าง ออฟฟิศของ Arteta เป็นห้องเล็กๆ ที่มีผนังกระจก สาม ด้าน เรามักจะเห็นเขาจับกลุ่มนั่งรอบโต๊ะประชุมกับผู้เล่น หรือไม่ก็ยืนกางแขนออกท่าทางประกอบที่กระดานไวท์บอร์ดแบบจอสัมผัส เพื่ออธิบายแท็กติก หรือลูกเซตพีซกับกลุ่มผู้เล่น ตลอด สาม ปีที่เขาอยู่ที่นั่น สตาร์ดังส่วนใหญ่ของซิตี้ล้วนเคยใช้เวลาร่วมกับเขาในห้องนี้ ลองนึกภาพนะครับ ราฮีม สเตอร์ลิง เควิน เดอบรอย ดาบิด ซิลวา พวกเขาเหล่านี้ล้วนเคยนั่งฟัง Arteta วิเคราะห์ และถ่ายทอดข้อมูลมาแล้วทั้งสิ้น กรณีศึกษาการสร้างความมั่นใจให้ลีรอยซาเน่ หนึ่งในผู้เล่นที่ Arteta มีอิทธิพลเป็นพิเศษ คือลีรอยซาเน่ Arteta เล่าว่าซาเน่ในตอนนั้นเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่ย้ายมาอยู่สโมสรใหม่ ซึ่งทุกอย่างดูแปลกใหม่และไม่คุ้นเคย Arteta เคยมีประสบการณ์คล้ายๆกัน ตอนที่เขาย้ายไปปารีสแซงต์แชร์แกลง พี เอส จี ดังนั้นเขาจึงพอเข้าใจว่าซาเน่กำลังเผชิญกับอะไรอยู่ เขาอธิบายถึงปัญหาของซาเน่ว่า ทุกอย่างแตกต่างกัน วิธีการฝึกซ้อมต้องเล่นในพื้นที่ที่แคบลงมาก เกมเร็วขึ้นมาก ไม่มีพื้นที่ให้วิ่งเลย และเขาก็เริ่มต้นด้วยความลำบาก ดังนั้นสิ่งที่ Arteta ทำเป็นอันดับแรกคือ สร้างความมั่นใจ ลำดับความสำคัญของผมคือการสร้างความมั่นใจให้เขาว่า ผมและทีมงานเทคนิคที่เหลือ เชื่อมั่นในตัวเขามากแค่ไหน Arteta คิดว่าซาเน่คงหลงทางเล็กน้อย ซึ่งความรู้สึกนั้นมักจะทำให้ผู้เล่นเกิดความไม่มั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยนั้น พวกเขาจึงต้องการเพิ่มความมั่นใจให้กับซาเน่ วิธีการคือ พวกเขาให้ซาเน่ดูวิดีโอจำนวนมาก เพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าพื้นที่ว่างอยู่ตรงไหน มีทางเลือกอะไรบ้าง ความผิดพลาดที่เขากำลังทำอยู่คืออะไร และเขาจะเพิ่มความเข้มข้นในการเล่นได้อย่างไร Arteta สรุปบทบาทของตัวเขาไว้อย่างชัดเจนว่า นั่นแหละคือบทบาทของผมที่นี่ การมองหาสิ่งที่ขาดหายไปในเกมของผู้เล่น ถ้าเขาเห็นอะไรที่ขาดไป เขาจะไม่อยู่รอให้ผู้เล่นมาบอก เพราะผู้เล่นอาจจะต้องใช้เวลาถึง สาม เดือน กว่าจะกล้าพูดถึงจุดอ่อนของตัวเอง การเปิดใจกับโค้ชและชี้ให้เห็นจุดอ่อนของตัวเองนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นสิ่งที่ทีมงานทำคือ การสร้างพื้นที่ปลอดภัย เพื่อให้ผู้เล่นรู้สึกสบายใจที่จะแบ่งปันข้อมูลกับเขา ด้วยวิธีนี้พวกเขาจึงสามารถมอบเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการปรับปรุงให้ผู้เล่นได้ ลองนึกภาพนะครับ ถ้า Arteta สามารถทำให้นักเตะพรสวรรค์สูงอย่างซาเน่ที่หลงทางกลับมาสู่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมได้ นั่นแสดงว่าเขามีทักษะในการจัดคน Man Management ที่ไม่ธรรมดาเลย การทดสอบความไว้วางใจ ศิษย์คุมทีมเจ้านายเก่า ความเชื่อใจที่เป๊ปมีต่อ Arteta นั้นชัดเจนมากครับ แม้ว่า Arteta จะเพิ่งเข้ามาร่วมทีมเทคนิคที่ทำงานร่วมกันอยู่แล้ว แต่เขาก็รู้สึกเหมือนเป็นรองผู้บัญชาการที่ได้รับความไว้วางใจทันที และในฤดูกาลแรกของเขานั่นเอง เป๊ปก็เรียกเขาเข้าไปในออฟฟิศก่อนเกมเหย้าที่จะเจอกับอาร์เซนอล คุณรับผิดชอบเกมนี้ เป๊ปบอกกับเขา คุณมีความสามารถมากพอที่จะนำทีมผ่านเกมนี้ไปได้ ดังนั้นขึ้นอยู่กับคุณเลย ทำในสิ่งที่คุณคิดว่าดีที่สุด โอ้โห นี่มันคือการมอบอำนาจแบบสุดๆ ครับ เป๊ปจำเกมนั้นได้ดี เขารู้ทีมดีกว่าผมมาก เขาเพิ่งหยุดเล่นกับพวกเขาแค่ สอง เดือนก่อนหน้านั้น เป๊ปรู้ว่าควรคาดหวังอะไรจากอาร์แซนเวนเกอร์ ผู้จัดการทีมอาร์เซนอลในตอนนั้น และเขามั่นใจอย่างยิ่งที่จะมอบหมายเกมนี้ให้กับ Arteta เป๊ปจึงไปคุยกับผู้เล่นและบอกพวกเขาว่า มิเกลจะเป็นผู้รับผิดชอบสัปดาห์นี้ เป๊ปคิดว่าผู้เล่นอาจจะตกใจเล็กน้อยในตอนแรก แต่เขายืนยันว่ามันเป็นเรื่องที่สมเหตุสมควรที่สุด เมื่อพิจารณาจากประสบการณ์ของ Arteta จับคู่แข่ง Arteta ในฐานะศิษย์ผู้มีไหวพริบ ไม่ได้รอให้อาจารย์สั่งครับ Arteta เล่าว่า ผมไม่ได้โง่ ดังนั้นผมได้เตรียมงานล่วงหน้าไว้บ้างแล้ว เขาสมมุติว่าเป๊ปจะถามความคิดเห็นของเขา ดังนั้นเขาจึงบอกเป๊ปว่าเขามองเกมนี้อย่างไร นี่คือสิ่งที่เขาจะทำ ดังนั้นผมวางแผนจะเล่นแบบนี้ เป๊ปชอบแนวคิดของเขา และเขาใช้แผนของ Arteta เล่นในเกมนั้น ผลลัพธ์เป็นอย่างไรครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไป สองต่อหนึ่ง โดยได้ประตูตัดสินจากราฮิมสเตอร์ลิง การชนะในวันนั้นไม่ได้เป็นแค่ สาม คะแนน แต่เป็นการยืนยันว่า Arteta ไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วยที่เก่งกาจในการถ่ายทอดไอเดีย แต่เขามีวิสัยทัศน์ในการวางแผนเกมในระดับหัวหน้าโค้ชได้แล้ว จากผู้เล่นสู่โค้ชมุมมองที่เปลี่ยนไป Arteta ยังคงชอบเข้าร่วมการฝึกซ้อมอย่างแข็งขันนะครับ แต่ตอนนี้จิตวิญญาณของการแข่งขันในฐานะผู้เล่นได้ถูกแทนที่ด้วยความคิดเชิงวิเคราะห์ของเขา เขาย้ำว่าการเข้าร่วมซ้อมเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการตัดสินว่าสิ่งที่พวกเขาวางแผนนั้นมีประสิทธิภาพเพียงใด เพราะคุณได้เห็นมันจากภายใน ผมสามารถเห็นได้ทันทีว่า ถ้าการยืนตำแหน่งนี้ไม่ทำให้ผมมีเวลาพอที่จะปิดพื้นที่ หรือถ้าผมเข้าถึงช้าเกินไป หรือถ้าผมลงเอยด้วยการอยู่คนเดียวในขณะที่เรา pressing ไม่ แบบนี้ใช้ไม่ได้ พวกเขาจะมากกว่าเราในโซนนี้ เขาอธิบายถึงความแตกต่างระหว่างสองบทบาท ในฐานะผู้เล่น คุณทำตามคำสั่ง คุณทำตามที่ถูกบอก แต่มุมมองของคุณจะเปลี่ยนไปเมื่อคุณเป็นโค้ช คุณสามารถสังเกตได้ว่าแท็กติกที่คุณวางแผนไว้ วางงานได้จริงอย่างไร จากภายใน และจากนั้นคุณก็จะเห็นสิ่งที่คุณไม่สามารถสังเกตเห็นได้เลยในฐานะผู้เล่น นี่คือแก่นแท้ของความรู้ที่ Arteta แบกมาครับ เขาไม่ได้แค่จำตำราของ Pep แต่เขาได้สัมผัสและทดสอบว่าปรัชญาฟุตบอลนั้นทำงานอย่างไรในระดับปฏิบัติการจริง มุมมองส่วนตัว ศิษย์จะโค่นอาจารย์ได้หรือไม่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คำ ถึงตรงนี้เราได้เห็นรากฐานที่มั่นคงของ Arteta ในการเรียนรู้จาก Pep แล้วครับ ความรู้ที่เขามีไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นการปฏิบัติจริง การเป็นคนที่ Pep มอบหมายให้ดูแลการวางแผนเกมสำคัญ แต่คำถามที่ใหญ่กว่านั้น และเป็นหัวข้อของเราในวันนี้คือ ศิษย์จะโค่นอาจารย์ได้หรือไม่ ถ้าอาร์เซนอลต้องเผชิญหน้ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบน็อกเอาท์ของฟุตบอลยูโรป แน่นอนครับว่าในเวทีพรีเมียร์ลีกเราได้เห็นการดวลกันมาแล้วหลายครั้ง และโดยส่วนใหญ่แล้ว Pep ยังคงเหนือกว่า Arteta อยู่บ้าง แม้ว่าอาร์เซนอลจะพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดภายใต้การคุมทีมของ Arteta แต่ในบริบทของฟุตบอลยุโรปและรอบน็อกเอาท์มันคือคนละเรื่องกันเลย สิ่งที่ Arteta มีเหนือโค้ชคนอื่นๆในโลกที่ต้องเผชิญหน้ากับ Pep คือเขาเห็นไส้ในของเครื่องจักรเรือใบสีฟ้า จำได้ไหมครับว่า Pep ใช้เวลาแค่ สิบห้า นาที ในการสร้างปรัชญาที่ไม่สามารถต่อรองได้ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ Arteta อยู่ในห้องนั้น เขาคือคนที่ช่วย Pep ตอกย้ำปรัชญานั้น เขารู้ว่า Pep ต้องการอะไรจากผู้เล่นแต่ละคนในสนาม เขารู้จุดอ่อนของลีรอยซาเน่ในตอนแรก และรู้วิธีการที่จะแก้ไขมัน นั่นหมายความว่า Arteta ไม่ได้แค่รู้จักระบบของซิตี้ แต่เขารู้จักวิธีคิดของ Pep และวิธีการแก้ไขปัญหาของ Pep ด้วย การวิเคราะห์ที่เป๊ปประทับใจตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง มันบ่งบอกว่า Arteta เป็นนักวิเคราะห์ที่คมคายอยู่แล้ว และการที่เป๊ปไว้ใจให้เขานำทีมเอาชนะอาร์เซนอล สองต่อหนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลแรก มันคือการรับรองว่า Arteta มีความสามารถในการวางแผนเกมในสถานการณ์ที่มีความกดดันสูง ถ้าทั้งคู่เจอกันในรอบน็อกเอาท์ สิ่งที่น่าจับตามองที่สุด คือการปรับเปลี่ยนจากภายในที่ Arteta ได้เรียนรู้มา Arteta เคยบอกว่าในฐานะโค้ชเขาเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นในฐานะผู้เล่น เขาเห็นจุดที่ระบบถูกเอาชนะได้ ดังนั้น Arteta จึงเป็นโค้ชเพียงไม่กี่คนที่อาจจะรู้ว่า ถ้าคุณอยากเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป คุณจะต้องทำอย่างไร เขาเห็นตั้งแต่ขั้นตอนการเกิด การพัฒนา และจุดที่อาจจะเกิดความผิดพลาดได้ การดวลกันครั้งนี้จะเป็นการวัดกันระหว่างความคุ้นเคยกับนวัตกรรม เป๊ปอาจจะพยายามสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อให้ศิษย์เก่าจับทางไม่ได้ แต่ Arteta ก็จะมองทะลุผ่านความพยายามเหล่านั้น โดยอิงจากความรู้พื้นฐานของเป๊ปเอง Arteta จะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ไม่สามารถต่อรองในปรัชญาของเป๊ป และนั่นคือจุดที่เขาจะพุ่งเป้าไปโจมตี เราได้เห็น Arteta ให้ความสำคัญกับการทำงานแบบหนึ่งต่อหนึ่งกับผู้เล่น และการสร้างความเชื่อมั่นให้กับดาวรุ่งอย่างลีรอยซาเน่ ในเกมยุโรปที่มีเดิมพันสูง การจัดการจิตวิทยาของผู้เล่น Man Management เป็นเรื่องสำคัญมาก Arteta ได้ฝึกฝนทักษะนี้มาแล้ว ถ้าอาร์เซนอลของ Arteta สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปได้ในเวทีแชมเปี้ยนส์ลีก มันจะไม่ใช่ชัยชนะด้านกีฬา แต่มันจะเป็นการประกาศศักดาของศิษย์ที่เติบโตขึ้นเหนือเงาของอาจารย์อย่างสมบูรณ์แบบ มันเหมือนกับการต่อสู้ระหว่างสองนักดาบที่ใช้กระบวนท่าเดียวกัน แต่ศิษย์นั้นรู้ว่าอาจารย์จะใช้กระบวนท่าไหนก่อน และอาจารย์ก็ต้องคาดเดาว่าศิษย์จะตอบโต้ด้วยการแหกกฎที่ตัวเองสอนอย่างไร มันจะเป็นเกมที่ต้องใช้สมองอย่างหนักหน่วง และแน่นอนว่าถ้า Arteta ทำได้สำเร็จ นี่คือฉากสำคัญที่จะถูกจดจำไปอีกนานแสนนานในประวัติศาสตร์ฟุตบอล ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวอาร์เซนอล พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ